นอกจากการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ความสุขแบบยั่งยืนสำหรับคนที่อยู่ในชุมชนเองก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ มีหนึ่งองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะคะ องค์กรที่ว่านี้คืออะไรแล้วทำหน้าที่อะไรบ้างติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
น้อยคนนักที่จะรู้จักชื่อของ DASTA หรือองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชน หรือที่เรียกสั้นๆว่าอพท.ในฐานะองค์กรกลางที่ทำหน้าที่ประสานส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนโดยรักษาสมดุลใน3มิติคือเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมDASTA จัดตั้งขึ้นตามความในพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนพุทธศักราช 2546 จวบจนปัจจุบันเป็นเวลา 9 ปี DASTA ยังคงทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องและเข้มแข็งโดยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโครงการต่างๆมากมายภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมจากชุมชนนำมาสู่การจัดงานมหกรรมท่องเที่ยวชุมชนครั้งที่ 2 อย่างยิ่งใหญ่ เช้าวันที่ 2 มิถุนายน 2555 ตัวแทนกว่า 400 คนจาก 7 ชุมชนที่ได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน มุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจังหวัดเชียงใหม่เพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในการก้าวสู่ปีที่ 9 ของ DASTA ด้วยจุดหมายเดียวกันนั่นก็คือการผนึกกำลังสร้างความแข็งแกร่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเสริมสร้างประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชนภายใต้ชื่องานก้าวใหม่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ก้าวตามวิถีไทยสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ก้าวใหม่ที่เราจะต้อง กระตุ้นจิตวิญญาณของความเป็นไทยขึ้นมา แล้วก็ใช้ทุนทางวัฒนธรรมอันนี้เป็นจุดขายที่แปลกและแตกต่างก้าวที่ยิ่งใหญ่คือก้าวที่อีกในปี 2558 เราจะต้อง ไปรวมในประชาคมอาเซียน
งานครั้งนี้จัดขึ้นในวันที่ 2 และ 3 มิถุนายน 2555 โดยภาคีเครือข่ายการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้เข้าร่วมฟังการเสวนาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิ เช่น ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสี คุณสุชาดายุวบูรณ์ นายแพทย์บัญชาพงษ์พาณิชย์ คุณนิรมนเมธีสุวกุล คุณป๊อปอาริยาสิริโสภา และอีกหลายท่านที่มาถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ร่วมงาน
กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันต้องเกิดมาจากเขา เขาคิดเองทำเอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง และเขาก็จะเป็นคนพิจารณาด้วยตัวเขาเอง วินิจฉัยใช้วิจารณญาณเขาเองว่าเขาจะกลับไปประยุกต์ใช้อย่างไร ให้เห็นภาพ แหล่งท่องเที่ยวเป็นนางงาม ชุมชนคือครอบครัวของนางงาม อปทคือสปอนเซอร์ ททท.คือพี่เลี้ยงนางงาม แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวคือกรรมการตัดสินนางงาม ถ้าทุกคนเห็นภาพนี้ก็จะต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุด รอปี 2558 ที่จะเปิด ประชาคมอาเซียน ว่า วันนี้จนถึงวันนั้นทุกคนได้ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วหรือยัง
การดึงเอาภาคีเครือข่ายและชุมชนในพื้นที่การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเข้ามามีส่วนร่วมผ่านการปาฐกถาและเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตลอดจนการลงพื้นที่ชุมชนแหล่งท่องเที่ยวในเมืองเชียงใหม่ที่มีการบริหารจัดการการพัฒนาการท่องเที่ยวนอกจากจะจุดประกายความคิดและสามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นในชุมชนของตนเองแล้วทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมยังได้เกิดการปรับเปลี่ยนความคิดและเกิดแนวคิดใหม่ๆผ่านนิทรรศการแสดงผลงานของชุมชนในพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนรวมทั้งมีการสาธิตและการจำหน่ายสินค้าในชุมชนให้กับผู้ร่วมงาน
ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างได้จากงานนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว ซึ่งเราก็สามารถเก็บเกี่ยวประโยชน์ตรงนี้ไป ใช้แล้วก็ประยุกต์กับพื้นที่ของเราได้ครับ
เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็จะสามารถนำไปพัฒนาจังหวัดน่านเมืองเก่าเมืองน่านเราได้ดีขึ้น
ได้รับความประทับใจและก็อบอุ่นมาก ทางอพท.ต้อนรับเราอย่างดีมากค่ะ
ผลสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้ไม่เพียงแค่ภาคีเครือข่ายหรือตัวแทนในชุมชนได้นำไปปรับใช้และปฏิบัติในพื้นที่ของตนเองเท่านั้นหากแต่DASTAยังได้นำผลจากความสำเร็จนี้ไปต่อยอดขยายผลในมิติด้านอื่นๆเพื่อการดำเนินงานในปีต่อไป
ในปี 53 54 นะเราเน้นในมิติสังคม เรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน แล้วก็พอปี 54 55 เราก็ให้ความสำคัญกับมิติด้านสิ่งแวดล้อม ปี 55 56 ก็จะไปมิติเศรษฐกิจ คราวนี้ต้องจับต้องได้แล้วว่าไอ้ที่ทำมิติสังคมมิติสิ่งแวดล้อมนั่นน่ะจับต้องได้อย่างไร ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าจากการท่องเที่ยว แล้วท้ายที่สุดในปี 2557 เราก็จะมาประมวลเป็นดัชนี มวลรวม ความอยู่ดีมีสุขของชุมชน เมื่อรักษาสมดุลใน3มิติแล้วเกิดความยั่งยืนในแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ทุกคนมีความสุขเพิ่มมากขึ้น มากน้อยแค่ไหน